จังหวัดอุทัยธานีค่ะ เปิดงานมหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมครั้งที่ 18 สานต่อนโยบายรัฐบาลเพื่อแก้ไขปัญหาหนี้สินของประชาชนค่ะ ที่ห้องประชุมชฎาแกรนด์ฮอลล์โรงเรียนอนุบาลเมืองอุทัยธานี จังหวัดอุทัยธานี นายกูเฮงยาวอฮะซัน เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เป็นประธานเปิดงานมหกรรมแก้หนี้ สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมครั้งที่ 18 จังหวัดอุทัยธานี โดยมีนายวิทูลสิรินุกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีให้การต้อนรับ นางสาวเอมออนเสียงใหญ่ อธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหาร ในสังกัดกระทรวงยุติธรรมจังหวัดอุทัยธานีและประชาชนร่วมกิจกรรมค่ะ โดยกิจกรรมดังกล่าวนะคะ จัดขึ้นเพื่อสานต่อนโยบายของรัฐบาล เพื่อแก้ไขปัญหาหนี้สินของประชาชน รัฐบาลได้กำหนดแนวทางในการดำเนินการอย่างชัดเจน และบูรณาการการทำงานของทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้การแก้ไขปัญหาหนี้สินเป็นไปอย่างยั่งยืน และไม่กลับมาเป็นหนี้ซ้ำอีกสำหรับในวันนี้นะคะ ได้มีสถาบันการเงินจำนวน 6 สถาบัน และภาคราชการต่างๆ มาร่วมงาน ซึ่งลูกหนี้ที่มาร่วมงานในครั้งนี้ จะได้รับโอกาสขยายระยะเวลาการผ่อนชำระ ลดเบี้ยปรับ ลดดอกเบี้ย ลดค่างวดรายเดือน งดการฟ้องดำเนินคดี และเงื่อนไขการปลดผู้ค้ำประกัน ในส่วนชั้นบังคับคดีจะงดการยึดทรัพย์ งดการขายทอดตลาด และจะยังไม่ถูกบังคับคดีค่ะ
โครงการดังกล่าวนะครับจัดทั่วถึงกันทั่วประเทศนะครับ ถ้าติดต่อสนใจนะครับก็ไปที่ติดต่อสายด่วนกระทรวงยุติธรรมโทร 1111 กด 77 นะครับหรือว่าสายด่วนกรมบังคับคดีก็เช่นเดียวกันครับ 1111 กด 79 ครับ